สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับวันนี้เรามาคุยเรื่องสินมั่นคงต่อครับตอนนี้ที่เจอก็คืออู่ในเครือของบริษัทสินมั่นคงประกันภัยเกือบทุกอู่นะครับไม่รับเคลมงานของสินมั่นคงเพราะเมื่ออู่วางบิลไปเรียกเก็บทางสินมั่นคงจะต้องให้ทางคปภ.เนี่ยเป็นผู้อนุมัติจ่ายก่อนเราต้องเข้าใจคนทำการค้าครับว่าถ้าหากสภาพคล่องมันยืดไปหรือไม่เป็นไปตามกำหนดการบริหารงานภายในอู่ก็จะยุ่งยากด้วยจึงตัดปัญหาไปเสียดังนั้นทางผู้เอาประกันภัยเมื่อเปิดเคลมจากบริษัทสินมั่นคงเรียบร้อยแล้วจำเป็นจะต้องสำรองจ่ายแล้วไปตั้งเบิกกับคปภ.นี้เราจะรู้ได้ไงครับว่าราคาที่เราซ่อมเนี่ยเป็นราคาที่เหมาะสมแล้วคปภ.จะอนุมัติจ่ายทางคปภ.จึงแนะนำว่าให้ไปที่อู่กลางประกันภัยเป็นผู้ซ่อมหรือเป็นผู้คุมราคาแล้วไปซ่อมอู่ที่อื่นก็ได้โดยสังเกตอู่ที่มีเครื่องหมายที่ผมขึ้นหน้าจอนะครับอู่เหล่านี้เนี่ยทางบริษัทประกันภัยจะให้ความสำคัญแล้วก็ให้เป็นมาตรฐาน ส่วนคปภ.ก็จะรับรองครับว่าเป็นการซ่อมมาตรฐานและราคาก็มาตรฐานด้วยท่านที่เพิ่งซื้อประกันสินมั่นคงไปนะครับไม่กี่เดือนมันก็ยังมีความคุ้มครองอยู่นะความชัดเจนสักนิดครับว่าทางสินมั่นคงเนี่ยเขาจะเพิ่มทุนได้ไหมถ้าเขาเพิ่มทุนได้ทางคปภ.ก็จะอนุมัติให้ทำการจ่ายได้ตามปกติเพราะตอนนี้สินมั่นคงยังดำเนินธุรกิจอยู่นะครับยังมีพนักงานอยู่เหมือนเดิมทุกอย่างเพียงแต่ว่าการอนุมัติจ่ายเนี่ยต้องจ่ายผ่านคปภ.เท่านั้นหรือถ้าโชคร้ายสินมั่นคงไม่ไปต่อนะครับตัวกรมธรรม์ที่ยัง active อยู่เนี่ยก็จะมีบริษัทประกันภัยเข้ามารับช่วงดูแลต่อเหมือนกับที่ผ่านมานะครับเราก็สามารถที่จะเก็บบิลนี้เนี่ยไปเบิกกับบริษัทประกันภัยรายใหม่ต่อได้อีกเช่นกันส่วนคนที่กรมธรรม์ยังเหลืออีกไม่กี่วันนะครับถ้าไม่สบายใจก็ซื้อที่ใหม่ได้เลยนะฮะก็จะมีหลายบริษัทที่เขารับเทียบโอนนะฮะเบี้ยก็จะอาจจะใกล้เคียงกันหรืออาจจะแพงกว่านิดหน่อยครับเรื่องของการเบิกจ่ายเรื่องของการเคลมมันก็จะสะดวกรวดเร็วกว่าแต่สิ่งที่ไม่แนะนำให้ทำเลยนะครับก็คือยกเลิกแล้วก็คืนเงินเพราะว่าจะเป็นปัญหาเราจะต้องรอให้ทางคปภ.เนี่ยจ่ายสินไหมเกี่ยวกับเรื่องของค่าซ่อมรถอะไรต่างๆให้เสร็จสิ้นก่อนจากนั้นอู่ร้านกระจกแล้วก็รวมทั้งกรมธรรม์ที่คืนเงินถึงจะได้รับคืนเงินนะครับแล้วยังได้รับเป็นอัตรา short rate อีกต่างหากได้ไม่เต็มนะครับให้รอความชัดเจนแล้วก็รอเทียบโอนจะดีกว่า จะมีความคืบหน้าอย่างไรต่อไปผมอาจารย์สุธีจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะนะครับ